สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาทำต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของไขควงเทสไฟนะครับ ที่เคยบอกไว้ว่าช่างไฟ จะขาด ไขควงเทสไฟไม่ได้เลยนะครับ เป็นเหมือนอาวุธประจำตัวนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำคลิปสาธิตคลิปหนึ่งที่เราใช้ไขควงอันเดียวในการตรวจซ่อม ระบบไฟภายในบ้านนะครับ วงจรพื้นฐานของช่างไฟวงจรแรกนะครับ ยกตัวอย่างเป็นไฟสลับนะครับ ลองดู วงจรจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ ไฟบ้าน ไปต่อ 1 หลอดนะครับ หลอดไฟ 1 หลอด หลอดนี้ก็จะต้อง ระบุไว้ว่าใช้ไฟ 220 โวลต์ด้วยนะครับ จากนั้นก็มาเข้าอีกขั้วหนึ่งนะครับ ไฟสลับจะต่อแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่สนใจขั้วบวกลบนะครับ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเมื่อต่อเรียบร้อยแล้วลักษณะนี้ก็คือครบลูป วงจรไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้นะครับ มีกระแสไหล ภายในวงจรนะครับ อันนี้เป็นกระแส แบบนี้นะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่าง ของวงจรนะครับ การต่อวงจรก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ได้ทำชุดสาธิตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือไฟสลับที่เป็นปลั๊ก นะครับ เหมือนเป็นไฟเข้า 210 โวลต์ที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับ ส่วนนี้หลอดเราได้ต่อกับ terminal ไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาทำการตรวจเช็คกันดูนะครับ สำหรับชุดสาธิตชุดนี้ อันนี้เป็นปลั๊กนะครับ เราลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ หลอดติดไหม ไม่ติด ไม่ติด อย่างที่บอกไว้นะครับ เราจะใช้ ไขควงอันเดียวตัวนี้ ตรวจเช็คนะครับ เริ่มต้น เราวัดไฟก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับ จริงๆเราต้องนำอุปกรณ์ ปลั๊กตัวนี้ไปเช็คดูนะครับ กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอันอื่นว่า ใช้ได้หรือเปล่า ขออนุญาตดูนะปลั๊กไฟอยู่ข้างนี้นะครับ เห็นนะครับ แต่ว่าที่นี่ ทำไมถึงไม่ติด ทำไมถึงไม่ติด เราลองสลับปลั๊กดูก่อนนะครับเบื้องต้น สลับปลั๊ก แบบนี้นะครับ เช็คดูอีกทีนึง ขออนุญาตดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟขึ้น แบบนี้นะครับ ด้านแรก เมื่อจุดนี้มีไฟแล้ว เราก็ไล่เช็คไปที่หลอดนะครับ จุดนี้มีไฟไหม จะมืดนิดนึงแบบนี้นะครับ ออกจากหลอดมาที่ ปลายหลอดอีกด้านหนึ่งนะครับ มีไฟไหม มีอยู่นะครับ มาเช็คอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็มีไฟนะครับ แต่ทำไม หลอดไม่ติด แต่ทำไมหลอดไม่ติด แสดงว่าจุดนี้ อาจจะมีปัญหาเราลองไขดูนะครับ เราลองไขดูนะครับ ถอดปลั๊กให้เรียบร้อย แต่ว่าขั้วนี้มีปัญหาลองไขดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง อันนี้สายปกติ เราขัดใส่เข้าไปเหมือนเดิม ลองดูฝั่งนี้ อันนี้ไม่ปกติเพราะว่าผมได้ทำเป็นชุดสาธิตเอาไว้นะครับโดยปิดทองแดงเอาไว้เดี๋ยวเราลองถอดออกมาดู แล้วเราลองใส่เข้าไปใหม่นะครับ แบบนี้ ทีนี้เราลองเสียบดูอีกทีนึง หลอดติดแล้วนะครับแล้วลองใช้เทสแลมลองเช็คดูซิว่าไฟจะเป็นแบบเดิมไหม ขออนุญาตปิดไฟอันนี้ก่อนนะครับ จะได้สว่างขึ้น เห็นไหมครับ ขั้วแรกมีไฟขั้วที่2มีไฟขั้วที่3ที่เราตรวจเช็ค จะเห็นว่าถ้าต่อวงจรเป็นนิวตันเรียบร้อยแล้วอีกด้านหนึ่งจะต้อง ไม่มีไฟนะครับ แสดงว่าถูกต้องถ้ามีไฟสองข้างที่ขั้วหลอดเนี่ย หรือว่าที่โหลดอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย บางทีช่างเขาจะเรียกว่ากาวลอยนะครับก็เป็นแบบนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำการตรวจซ่อมโดย ใช้ test lamp อันเดียวเอาไว้เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับ พ่อบ้านนะครับในการตรวจเช็คหรือแม่บ้านจะลองทำดูก็ได้นะครับ ครับถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องพันงานช่างนะครับจะได้ทำคลิปลักษณะนี้ ออกมาให้รับชมกันต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ